สวัสดีครับ ช้างวัดดวงไม่สู้นะฮะ นำเสนอนะฮะสกิด6หน้า คู่โต๊ด รุ่นชาร์จไฟนะฮะเขาเรียกร้องมากันมากแล้วเกินนะครับเมืองนอกนะครับ
ดาวนี้หน่อย
ก็เลยจัดสรรให้นะครับ เป็นรุ่นไซส์พิเศษเลยนะครับไซส์4 หุนครึ่งนะครับดูนะครับ อันนี้5 หุนครึ่งนะครับ อันนี้5 หุนนะครับส่วนอันนี้ ก็4 หุนครึ่งนะครับเป็นรุ่นชาร์จไฟนะครับ นะฮะ ชาร์จไฟนะฮะ เวลาชาร์จไฟก็ไม่ยุ่งยากนะครับฮะ เห็นไหมครับ ไฟมันจะติดนะฮะชาร์จไปสัก20 นาทีก็เล่นได้ทั้งวันทั้งคืนแล้วนะครับ4 หุนครึ่งนะฮะไซส์พิเศษเลยนะครับ
ที่ตรงดาว
เห็นไหมครับ4 หุนครึ่งนะฮะ ชุดแรกนะฮะชุดแรกชุดทดสอบนะฮะแต่โอเคแล้วครับจำหน่ายไปแล้วนะครับ อ้าวเห็นไหม4 หุนครึ่งนะครับคู่โต๊ดนะครับ เปรียบเทียบนะฮะ5 หุน5 หุนครึ่งนะครับ เล็กสุดแล้วนะครับ4 หุนครึ่งชาร์จไฟนะฮะเหมาะสำหรับไปเล่นเมืองนอกนะครับ ดูนะครับ เป็นคู่โต๊ดนะครับ รู้นะฮะถ้าหัวมดนะหัวมดละเอียดเลยนะครับหัวมดละเอียดยัดไม่เข้านะครับ สวยครับ มองไม่เห็นรูนะครับ หารูไม่เจอนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับ เปิดให้เห็นนะฮะมันจะได้เห็นการทำงานนะครับ หน้าเอี่ยวนะครับจังหวะอาจจะแตกต่างกว่า6หน้าธรรมดานะครับ จะทิ้งช่วงเว้นวรรคนะครับเห็นไหมเม็ดที่2นะครับ เห็นไหมครับลองหน้าสี่หน้าสี่จะติดนะครับ ไม่ต้องตกใจนะฮะวางในจานเสียงมันก็ดังนะครับ ปกติเล่นแล้วก็ซ่อนไว้ข้างในนะฮะไว้ในกางเกงในก็ได้นะครับสั่นกระพือปึ๊บๆเลยนะครับ หน้า3นะครับ3มายาว2ทีนะฮะ เอี่ยวนะครับสั้นยาวนะครับเอี่ยวสั้นยาวนะครับ เห็นไหมครับ หน้า5นะครับสั้น2ทีนะครับ นะฮะ ลองหน้า2นะครับ สั้นทีเดียวนะครับ เหมาะสำหรับไปเมืองนอกแล้วครับ ชาร์จไฟเล่นได้ทั้งปีเลยนะครับ ฮะของใหม่นะครับ โอเคนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ช้างวัดดวงไม่สู้นะครับ 0818620264 4 หุนครึ่งโต๊ดรุ่นชาร์จไฟนะครับ เล่นได้ทั้งปีเลยนะครับครับ ขอบคุณมากนะครับ